สบายดีครับมือนี่
เพจด้วยค่ะ เจอน้องเจนอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีสื่อมาหลายช่องมากนะคะไม่ว่าจะเป็นสื่อจากทททเองการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
หลาย
แล้วก็มีพี่ๆเมื่อสักครู่นี้เห็นช่อง7ด้วยเมื่อวานนี้มี PPTV มีช่อง5
ฮักศรีสะเกษ
ฮักศรีสะเกษก็มาสวัสดีค่ะ
คนตามประมาณ 200,000
เขาอยู่ด้วยกันนานแล้ว
อลางสะออนประมาณ 400,000 ครับอลางสะออน
อลังสะออน
YouTube กับเพจรวมกันประมาณ 800,000 ครับ
800,000 คน
Follow ใช่ครับ
คนติดตาม800,000 คนแต่พอมีหมูปุ๊บ
ครับ ถูก unlike เลย
ตามมานะคะวันนี้อยู่กับน้องเจนค่ะ
นี่ครับอยู่กับน้องเจนครับ
มีอะไรน่ากินบ้างโอ้อันนี้คือลูกชุบชาววัง
ครับลูกชุบชาวว่างครับน้องเจน
ลูกชุบก็มาในหลายรูปแบบนะคะมีโอ้พริก
นี่แหละครับทีเด็ดก็น้องเจนก็สิเป็นนี่แหละครับ
เขืออุ้ยเขาเอามาปั้นน่ารักมากเลย วันนี้ลูกละ2 บาทใช่ไหมคะกล่องนึงนี่คือ
20 บาทค่ะ
20 บาท
นี่บอกครับ
เมนจ้า
ว้าว
จ้าน่ากินมากเด็กๆอยากทานลูกชุบวันนี้ลูกละ2 บาทนะคะ
ลูกละ2 บาทครับลูกชุบ
เลือกเองได้เลยอยากได้แบบลูกชุบแบบไหนนะคะมีหลายสีน่ากินมากนะคะก็แวะได้นะคะขนมลูกชุบกล่องเล็ก10 ลูก
ลูกชุบชาววังนะครับ
นะคะ25 ลูก
นี่แหละครับน้องเจนพาเดินนะครับกับบรรยากาศกิจกรรม Can Food Good Taste นะพี่น้อง
นะคะก็จะมีทั้งน้ำแกงฮวย
ครับ
น้ำมะพร้าวน้ำกระเจี๊ยบนะคะแล้วก็น้ำลำไยค่ะน้ำสับปะรดรวมไปถึงน้ำดื่มที่เป็นน้ำเปล่านะคะ
เนี่ยครับ มีทุกน้ำครับ ครับ พิธีกรหิวน้ำอยู่ป่ะครับ
เรากำลังศึกษาไข่เป็นที่ก่อนค่ะขอบคุณแม่ค่ะ
นี่
30 ล้านแล้วเหรอจ๊ะ
สุดยอดเลยครับ
แบบนี้เอาไปเลย5 แก้วนะคะ
กับบรรยากาศ
ตอนนี้ใครที่อยู่ในด้านนอกนะคะขอบคุณแม่นะคะ
ครับจังหน่อยก็สิเปิดงานครับพี่น้องครับ
แจกด้านในด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยู่บริเวณด้านนอกสามารถเดินเข้าไปในงานได้หน้าเวทีนะคะอีกสักครู่การแสดงของเราจะเริ่มต้นขึ้นแล้วผู้ใดอยู่บ้านยังไม่ทันได้ออกมาผู้ใดอยู่บ้านยังไม่ทันได้ออกมาเฝ้าออกมาน้องเจนหาอยู่
เนี่ย
ที่ว่าการอำเภออุทุมพรพิสัยจะเดินทางออกมาได้เลย วันนี้ฝนตกเบาๆนะคะน้องเจนยืนได้ไม่ต้องกลัวนะคะชิวๆนะคะเพราะฉะนั้นก็เตรียมร่มเตรียมเสื้อกันฝนมาด้วย และประชาสัมพันธ์ค่ะใครที่อยู่บริเวณด้านนอก สามารถเดินไปด้านหน้าเวทีได้แล้วนะคะ อีกสักครู่เราจะเริ่มพิธีเปิดงาน แล้วก็ตามด้วยกิจกรรมต่างๆนะคะ ก็สามารถไปร่วมสนุกได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะอย่าลืมใครที่อยากมาทานน้ำสมุนไพรค่ะแก้วละเท่าไหร่คะคุณแม่ แก้วละ30 บาทนะคะ แก้วใหญ่นะ ใหญ่แบบกินได้3คนอ่ะ เมื่อกี้เห็นแล้วนะคะ แก้วใหญ่มากนะคะ มีหลายน้ำเสาวรสกระเจี๊ยบ มะพร้าวเก๊กฮวย ถ้าเป็นแก้วแบบนี้ล่ะ 30 บาทเหมือนกันถ้าเป็นแก้วแบบนี้เอาแก้วกลับบ้านได้ด้วย
นี่ครับตอนนี้ก็ พาเลาะเบิงแนวอยู่แนวกินนะครับ
นี่น่ารักมีโดเรมอนมีอะไรเยอะแยะนะคะ
พาเลาะเบิงอาหารครับ
เพราะฉะนั้นก็แวะมาได้
ยำปูม้าครับ
ปูม้าเจ๊ลอยอันนี้ขยับมาเป็นแบบของคุณผู้ใหญ่บ้างโอ้ยเห็นแล้วน้ำลายสอบ้านเขาเอิญอย่างคือน้ำลายแตก
ป๊าด เนาะ
บ้านเขาเอิญน้ำลายแตกเห็นแล้วก็น้ำลายแตกค่ะ ยำปูม้าเจ๊ลอยนะคะ ก็จะมีเป็นยำปูม้ายำต่างๆไม่ว่าจะเป็นหอยนางรมนะคะกุ้งแช่
เนี่ยครับ EP นี่กับพามา
ปลาหมึกสดนะคะปูม้า
เบิงนี่เลยครับ ผู้สาวผู้แส
เยอะแยะมากมายนะคะ วันนี้ยำแบบ
MC พามาเลาะนะครับกับร้าน
เลยนะคะ ราคาเท่าไหร่คะชุดละ
อาหารครับ
ปูม้าขายเป็นตัวนะคะ
นี่ครับ
ตัวละ25 บาทค่ะ 5ตัว
นี่ครับปูมา นี่ครับผู้คนก็กำลังเดินทางเข้ามานะครับสำหรับกิจกรรม Can Food Good Taste นะครับ
100 ยำให้ฟรี ก็คือเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเอา ยำแบบไหนบ้าง เอาปูม้า
ที่อุทุมพรพิสัยครับมื้อนี้
ปลาหมึกตัวละ10 บาทนะคะ
นะครับ
ปูม้าตัวละ 25
ถึงแม้สิเชื้อแชะกับสู่นะครับสู่ไหวครับสู่ไหว
กุ้งแช่น้ำปลาหอยนางรมชุดละ 60 บาทโอ้เห็นแล้วก็น้ำลายสอนะคะราคาได้
สู่ไหวสู่ไหว อันนี้มันล่ำมีหยังครับ
ค่ะลำอัน
ร้านพิเศษชุดละ 50 บาทเลย
อาหารผ้าแสบนะคะ
มาสินะคะ
บ่
วันนี้กุ้งแช่น้ำปลาหอย
พระแซ่บบ่
ค่ะจังหน่อยเนี่ยค่ะทาเบิ้งค่ะ
นางรม 50 บาท
อ๋อ
ยำปูม้าเจลอยนะคะขอบคุณนะคะ
ครับ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยนะครับสุดยอดเลย
ต่อมา
นะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่าน สวัสดีค่ะ นี่กำ
นะครับ
ลังอุดหนุนด้วยนะคะทางด้าน โอเค ช่อง 7ด้านนี้นะคะ
นี่นะครับกะเพรา29 บาท เดี๋ยวจักหน่อยให้ติตัดเข้าไปสู่บรรยากาศเทิงเวทีครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับ
ร้านนี้ก็จะมีลูกชิ้นระเบิดนะคะ เป็นลูกชิ้นปลาระเบิดนะคะ
นี่นะครับตอนนี้ผู้สื่อข่าวหลายๆช่อง
อร่อยคุณพี่บอกนะคะขายเป็นชุด
กำลังเตรียมตัวนะครับ
ได้เลยค่ะ
ครับเอาโอเคครับ EP นี้ขอจบไปซ้ำนี้นะครับเดี๋ยวพบพ้อกันอยู่เวทีกันแล้วกันครับสวัสดีครับ